โอ๊ยพอได้แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ หนูเนี่ยจะเอาการ์ดวันแม่ให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงสวยไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ของพี่ตูนนะคะ สวยไหม ว้าว สวยไหมคะ น่ารักไหม ไหนของกระติ๊บขอดูหน่อย เออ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 ตั้งหน้าไปแล้วนะ นี่ค่ะทุกคนสวยไหมคะ ว้าว
เฮ้ย เร็ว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 
เอาผีเสื้อบังหน้าไปแล้วค่ะ โอ๊ยพอได้แล้ว หัวอาปากก่อนเลย บ๊ายบายนะคะ ว้าว
ว้าว